ลงมาเดินอีกครั้งหลังจากที่ นั่ง ขับรถหนีมาอยู่พักหนึ่ง หนีไปหนีแล้วก็มาออกกำลัง ลงมาเดินแล้ว นักสู้ตัวจริง
มันก็มีอะไรลึกๆซึ่ง ไม่มีใคร
ไม่ก็ตอนนั้นก็คิดอย่างนั้นพอถึงเวลาเอาเลี้ยว
ต้องสู้มา6เข้า ไม่รู้เขาจะเข็นขึ้นสะพานสงสัยจะไม่เข็นมั้ง น่าจะเข็นอ้อมน่าจะเลี้ยวซ้ายไม่ยอมขึ้นสะพานแน่เลย ถ้าเข็นขึ้นสะพานมันต้องใช้กำลัง มาเดาใจกันว่าเขาเลี้ยวซ้ายไหม หรือว่าเขาจะเดินขึ้นสะพาน ไม่น่าเชื่อว่าจะเดินขึ้น นิสัยคนชอบสบายมันต้องเลี้ยวซ้ายมากกว่า มาลุ้นกันนะฮะ ว่าเขาจะตรงไปหรือเลี้ยวซ้าย ดูการตัดสินใจ
ไม่หรอกเดี๋ยวมันตอนเนี้ยอย่างนี้แหละโรคมันจะรุมเร้าเพราะมันพอมันติดมันอะไรเป็นเรื่องเป็นราวแล้วมัน ไม่ค่อยมีโรคหรอกพ่อพูดอะ
ถ้าเขาขึ้นสะพานนี่แสดงว่าเขาตัดสินใจแบบ ออกกำลังกาย เอาจริง ดูท่าจะบิดซ้ายนิดๆแล้ว ลังเลแล้วเว้ยหยุดคิดแล้ว เขาหยุดคิดแล้วว่าจะไปซ้ายหรือ ขึ้นสะพานดีแล้ว มาลุ้นเนี่ยว่าเขาจะไปทางไหน กำลังตัดสินใจเอ้ยเดินอ๋อ ท่าทางจะขึ้นสะพานแต่ใช้ไฟรถใช้ไฟฟ้าไปนั่ง ท่าทางจะคิดว่าจะขึ้นสะพานแล้วแต่ไม่ยอมเข็น เจ้าเล่ห์ชิบเอง ฉลาดล้ำลึก ใช่แล้วนะไปแล้วนู่น ขึ้นสะพานจริงๆ นั่นนะ ไปแล้วขึ้นสะพานไปแล้ว โน่น ว่าแล้วเชียว แม่ศรีสุขเราแม่งฉลาดล้ำลึก อยากจะขึ้นตรงแต่ขี้เกียจเข็นขึ้นสะพานนั่งรถ ใช้ไฟฟ้าวีลแชร์ไฟฟ้าขับขึ้นสะพานไปแล้ว